อย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยมากปวดตรงเนี้ยเนี่ยเป็นกันเยอะเลยเนี่ยปวดตรง ที่เราเรียกว่า เทนนิส เอลโบ เนี่ยตรงเนี้ย จริงๆอาจารย์ลงคลิปเยอะนะเทนนิส เอลโบ เนี่ยเป็นกันเยอะๆเนี่ย นะ เวลาเราแก้เราต้องแก้เส้นนี้นะเส้นที่มันมานิ้วโป้งเนี่ย เนี่ยเส้นเนี้ย แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ย เส้นนอกเราเรียกเส้นนอกนะเราคลายตรงนี้ก่อนไปที่พุงตรงนี้นะอย่างนี้นะ คลายเนี่ยเห็นไหมจะแข็ง คือคุณต้องคลายเส้นนี้ก่อนเสมอเนี่ย ไม่ใช่มากดตรงที่ว่าเป็น เนี่ยอันนี้ใช่เลยไหมเนี่ย อย่ากดอย่างนี้นะมันเจ็บไปกดตรงกล้ามเราเรียกว่ากล้ามไม่ใช่ต้องกดอย่างนี้เส้นข้างๆเส้นนอกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย กดเส้นเนี้ย เนี่ยแก้เส้นนอกที่เราเรียกว่าเทนนิสเอลโบเนี่ยแก้เส้นเนี้ย เนี่ยชัดเลยเจ็บไหมเนี่ย เห็นไหมไม่ต้องแรงนะครับแต่กดจับไปเลยแล้วก็กดลงไป อันนี้มันไม่ได้อันนี้มันเป็นจริงนะเนี่ย มันเป็นทุกโรคแล้วเนี่ย เนี่ยมันเป็นจริง <laughs> มันเป็นจริงนะเนี่ย นะเราก็มาตรงนี้ คว่ำมืออย่างนี้นะ คีบไว้ แล้วก็มานี่ตรงเนี้ยเจ็บเลย1 2ตรงนี้ดีนะเนี่ยมันเย็นดีตรงอื่นร้อนร้อน อากาศร้อนมากเลยนะ กดไปนะกดไปเลยนะไม่ยากเทนนิสเอลโบเนี่ยกดไปเลย คว่ำมืออย่างเงี้ยกดไปเลย แล้วมันสำคัญตรงนี้นี่พอกดแล้วคลายแล้วพอมันกดไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ปวด
จุดสำคัญเราก็คือตรงนี้
กระตุ้น
มันกระตุ้นอาการแล้วอย่างนี้อย่างนี้นะคีบไว้อย่างนี้นะตรงนี้นะที่ปวด นี่นะ แล้วก็งอขึ้นอย่างนี้ นี่อย่างนี้ เจ็บไหมกระตุ้นอาการแล้วมันจะไปกระตุ้นอาการมาแล้ว มันร้าวไหม อันนี้เป็นการกระตุ้นอาการมัน พอมันจะเริ่มเจ็บมากเราก็จะหยุดไปเพราะว่า <laughs> การกระตุ้นอาการนะ อย่างนี้นะ ค้างไว้นะประมาณนาทีครึ่ง นะดูท่าด้วยดูท่าดีๆไปทำให้กันเองได้หมายถึงว่าดูท่าอาจารย์ด้วยเนี่ยถ่ายเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์จำท่าอย่างนี้ ต้องไขว้ขาด้วยเพื่อความเท่ <laughs> นะอย่าลืมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้ามันใช่ก็กดแชร์เยอะๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย